ใส่เครื่องปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงมีสามสี่อย่าง ตำส้มตำมะละกออ่อน ลูกน้อยๆ อยู่ปลายๆ มาเด้อจ้า กินตำบักหุ่งมื้อนี้ อย่างแซ่บ ตำบักหุ่งอยู่เถียงนาน้อย ตอนพักเที่ยงจ้า แซ่บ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  ทะลุครกละมื้อนี้ แซ่บจนครกทะลุ มาจ้ามา หลังจากใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้ว ก็เอาเส้นบักหุ่งมาใส่จ้า ใส่ลงไปจ้า เส้นน้อยๆ ฝอยๆ เพราะว่าเป็นบักหุ่งอ่อน กรอบกรอบกรอบแซ่บๆ จ้า หอมหวนหวน เนี่ย เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยว ซ้อนมาตักเบิ่งก่อน <laughs> เป็นตาแซ่บคัก เรียบร้อย เรียบร้อย มะเขือเครือน้อย เก็บมาจากสวนจ้า มะเขือเครือสำหรับส้มตำโดยเฉพาะ ใส่มะเขือนี่แล้วไม่ต้องใส่มะนาว อร่อยแล้ว เพราะว่ามะเขือนี้จะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน ค่ะ เดี๋ยวเติมกินกับ ตำใส่บ่พอค่ะ เดี๋ยวเอามะเขือเครืออีกก่อน ใส่ นี่ใส่ไป ใส่ไป แล้วก็ตักกินเป็นหน่วยเลยจ้า นี่ ซ้อนตักกินเป็นหน่วยเป็นคำเป็นคำเลยจ้า เรียบร้อย เบิ่ง แต่แซ่บ นี่ ตอนนี้ก็ตักใส่จาน ค่ะ ตักออกเสิร์ฟ หอมหวนหวนจ้า นี่ บักหุ่งน้อย บักหุ่งอ่อน อีพ่ออีแม่พากินสมัยก่อนน่ะแซ่บคัก แม่แก่เพิ่นว่ามันเหนียวน้อยๆ อ่อนๆ นี่มันแซ่บว่าซั่น ค่ะ มา มากินนำกันค่ะ แซ่บหลาย กินข้าวอยู่เถียงนาน้อยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ทุกการรับชมทุกการติดตามค่ะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กับผักกระถิน ตำบักหุ่งอ่อนกับผักกระถิน กับบักเขือเครือ